สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายสุริยาวิเชียรจิตครับ
ดิฉันนางสาวศิริรัตน์ปุจฉาการค่ะ
เราสองคนเป็นส่วนหนึ่งของทีมยุววิจัยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นโรงเรียนวัดโทเอกอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช
ยุววิจัยประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เป็นโครงการสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย หรือที่เราเรียกกันคุ้นปากว่า สกว โดย สกว สนับสนุนให้มีการทำวิจัยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่โรงเรียนตั้งอยู่ ทั้งนี้ สกว หวังว่ากระบวนการทำวิจัยดังกล่าว จะช่วยเกิดการปฏิรูปการเรียนรู้ และช่วยกระตุ้นให้คนในชุมชนได้สนใจเรื่องราวของตนเอง
โรงเรียนของเราได้ทำงานวิจัยเรื่องเดือนสามหลามเหนียวประเพณีสำคัญที่บ้านน้ำแคบ ซึ่งงานวิจัยของเราได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สกว ได้นำรวมเล่มตีพิมพ์เผยแพร่แล้วครับ แต่ในวันนี้จะขอนำเสนอในฉบับของภาพยนตร์ ซึ่งหวังว่าจะช่วยทำให้ท่านผู้ชมได้รู้จัก ประเพณีเดือนสามหลามเหนียวได้รวดเร็วขึ้นนะครับ และแน่นอนว่าการจัดทำภาพยนตร์สารคดีเรื่องนี้ได้รับการสนับสนุนจาก สกว เช่นเคยครับ
แต่ก่อนที่ท่านผู้ชมจะได้ชมภาพยนตร์สารคดี ดิฉันขอแนะนำอาจารย์ที่ปรึกษา ทีมยุววิจัยของพวกเรากันสักนิดนะคะ ท่านเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการทำวิจัยของพวกเราตลอดเวลา หากไม่มีท่านพวกเราคงทำวิจัยไม่ได้หรอกค่ะ ท่านจะช่วยเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบถึงเบื้องต้น ว่าทำไมทีมของพวกเราจึงเลือกทำวิจัยเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นประเพณีเดือนสามหลามเหนียว เชิญค่ะ
ค่ะวันแรมแปดค่ำเดือนสามของทุกปีที่บ้านน้ำแคบ บริเวณป่าที่เราเรียกว่าวัดสวนป่าจะมีประเพณีเดือนสามหลามเหนียว ประเพณีนี้มีมามากกว่าร้อยปีแล้วค่ะ สมัยก่อนประเพณีนี้ใหญ่โตมาก แต่ปัจจุบันนี้ซบเซาไปตามกาลเวลา เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่า ควรที่จะได้ศึกษาและฟื้นฟูประเพณีนี้เอาไว้ และบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อให้คนรุ่นหลังได้คิดอ่านที่จะรักษาและฟื้นฟูประเพณีนี้เอาไว้ให้กับชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ต่อไปค่ะ
การศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในครั้งนี้นะครับ ทั้งครูและนักเรียนต่างตื่นเต้นมากเมื่อต้องลงพื้นที่สัมภาษณ์ผู้แก่ผู้เฒ่านะครับทำให้ทราบถึงความเป็นมาเป็นไปของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นและนักเรียนมีความตระหนักถึงท้องถิ่นของเราและก็รักบ้านเกิดมากยิ่งขึ้นครับ
เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ขอเชิญท่านผู้ชมรู้จักความเป็นมาในอดีต และความเป็นอยู่ในปัจจุบันของประเพณีเดือนสามหลามเหนียวได้เลยครับ
ปัจจุบันการดำเนินชีวิตของผู้คนโดยทั่วไปมักผูกพันอยู่กับวันเวลาทางสุริยคติ แต่เมื่อไหร่ที่ผู้คนหวนหาวันเวลาทางจันทรคติ นั่นหมายถึงว่าพวกเขากำลังกลับสู่รากเหง้าของตัวเองและชุมชน เหมือนที่ชาวชุมชนบ้านน้ำแคบ อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช หวนหาประเพณีเดือนสามหลามเหนียว ในวันแรมแปดค่ำเดือนสามของทุกปี ในอดีตผู้คนตั้งแต่ชุมชนเชิงภูเขาหลวง อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช ลงมาจนถึงชุมชนชาวนาและชุมชนเมือง ล้วนอาศัยคลองปลายอวน คลองพรหมโลก คลองน้ำแคบ ต่อเนื่องไปจนถึงคลองท่าแพ เป็นเส้นทางสัญจรสำคัญ ไม่ว่าจะติดต่อกันเองระหว่างชุมชน ติดต่อกับตลาดในท้องถิ่น แม้กระทั่งการเดินทางไปยังตัวเมืองนครศรีธรรมราช คลองดังกล่าวจึงเป็นเสมือนสายเลือดสายชีวิตของชุมชนแถบนี้ เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว พระรัตนทัชมุนี หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าท่านม่วง ได้เดินทางผ่านลำคลองสายนี้ ในฐานะผู้ดูแลกิจการศาสนาและการศึกษาของมณฑลนครศรีธรรมราช ความคดเคี้ยวของคลองน้ำแคบทำให้ท่านม่วงมองเห็นความยากลำบากในการสัญจรของชาวบ้าน ท่านจึงดำริที่จะขุดคลองให้เป็นทางตรง ดำริของท่านได้รับการขานรับจากวัดใกล้ไกลในนครศรีธรรมราช วัดเหล่านั้นได้นำพระลูกวัดและชาวบ้านไกลรอบวัดมาช่วยกันขุดคลองจนแล้วเสร็จ ท่านม่วงเห็นว่าเป็นโอกาสดีที่จะสร้างความสัมพันธ์ของคนในชุมชนต่างๆ ทั้งชุมชนริมคลอง ชุมชนพวกเหนือ และชุมชนในเมือง โดยมีวัดของแต่ละชุมชนเป็นศูนย์กลาง ท่านจึงชักชวนให้วัดที่มาร่วมขุดคลอง นำชาวบ้านมาร่วมงานบุญกันในวันแรมแปดค่ำเดือนสามของทุกปี ณ บริเวณสวนป่าที่คลองปลายอวนและคลองพรหมโลกไหลมาบรรจบกัน ต่อเมื่อชาวบ้านจึงเรียกสวนป่าที่พวกเขามาร่วมกันทำบุญนั้นว่า วัดสวนป่า เนื่องจากชาวบ้านแถบนั้นทำข้าวหลามกันอยู่แล้วเป็นปกติวิสัย เพราะมีทรัพยากรที่เอื้ออำนวย คือดงไผ่สีสุก ป่าสาคู และข้าวเหนียว ชาวบ้านจึงทำข้าวหลามมาทำบุญ และเป็นสิ่งของสำหรับแลกเปลี่ยนกับชุมชนอื่น ในขณะที่ชุมชนเมืองจะนำสิ่งของที่พระและชาวบ้านในชนบทขาดแคลน เช่นสบง จีวร ธูป เทียน น้ำมันก๊าซ มาเป็นสิ่งของสำหรับทำบุญและแลกเปลี่ยน ก่อนวันทำบุญ การทำข้าวหลามในชุมชนต่างๆ เป็นไปอย่างคึกคัก และในวันทำบุญ ข้าวหลามก็จะมีมากและเด่นเป็นพิเศษ ชาวบ้านที่มาร่วมงานบุญจึงเรียกประเพณีนี้ว่า เดือนสามหลามเหนียว เนื่องจากมีวัดและชุมชนที่อยู่ห่างไกลจำนวนมากมาร่วมประเพณีนี้ด้วย ทำให้ไม่สามารถเดินทางมาในรุ่งเช้าของวันแรมแปดค่ำได้ทัน วัดและชุมชนเหล่านั้นจึงต้องมาค้างคืนก่อนหนึ่งคืนบริเวณวัดสวนป่าในคืนแรมเจ็ดค่ำจึงคลาคล่ำไปด้วยพระภิกษุและชาวบ้านจากชุมชนต่างๆบ้างจับกลุ่มพูดคุยบ้างจับกลุ่มร้องเพลงบอกบ้างจับกลุ่มเตรียมอาหารสำหรับวันรุ่งขึ้น ผู้สนใจในธรรมก็รวมกลุ่มฟังพระภิกษุแสดงธรรม ในระยะหลังมีผู้มีจิตศรัทธาจะหาหนังตะลุงมาแสดงให้ผู้พักแรมได้ชมด้วย คืนวันแรมเจ็ดค่ำจึงกลายเป็นส่วนสำคัญของประเพณีเดือนสามหลามเหนียวและเป็นพลังแห่งความสัมพันธ์ของชุมชนที่เข้าร่วมประเพณีดังกล่าว เช้าวันแรมแปดค่ำผู้ที่มาพักแรมจะรีบตื่นเพื่อเตรียมตัวเข้าร่วมพิธีกรรม พระภิกษุและชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้ๆจะเริ่มทยอยมาสู่วัดสวนป่า บ้างมาทางเรือ บ้างเดินลัดเลาะมาตามทุ่งนา ชาวบ้านเหล่านั้นจะนำมาทั้งอาหารถวายพระข้าวหลามและข้าวสารสำหรับทำบุญ ประเพณีเริ่มด้วยการถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุ จากนั้นทั้งพระภิกษุและชาวบ้านก็จะร่วมกันทำความสะอาดบริเวณสวนป่า เสร็จแล้วก็จะถึงขั้นตอนสำคัญของประเพณีคือชาวบ้านจะนำข้าวหลามข้าวสารและสิ่งของอื่นๆไปทำบุญแก่วัดต่างๆโดยนำไปวางไว้ที่โคนต้นไม้ซึ่งมีชื่อวัดติดอยู่กิจกรรมนี้เป็นไปอย่างคึกคักและเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาของชาวบ้าน สิ่งของที่ชาวบ้านร่วมทำบุญแต่ละวัดจะนำกลับไปทั้งหมดสิ่งของเครื่องใช้สำหรับพระภิกษุทางวัดก็จะเก็บไว้ส่วนข้าวหลามทางวัดจะนำไปจ่ายแจกให้แก่ชาวบ้านในชุมชนที่วัดตั้งอยู่ หลังงานบุญผู้มาร่วมงานบุญก็จะกลับไปด้วยความสุขพวกเขาได้ทำบุญกับวัดต่างๆอย่างทั่วถึงได้แบ่งปันข้าวหลามข้าวสารและสิ่งของอื่นๆไปยังชาวบ้านในชุมชนที่ห่างไกล กระทั่งได้ระลึกถึงบุญคุณของท่านม่วง ประเพณีเดือนสามหลามเหนียวไม่ได้เริ่มขึ้นในวันแรมเจ็ดค่ำซึ่งเป็นวันเผาข้าวหลามเท่านั้น ความจริงการเตรียมตัวของชาวบ้านได้เริ่มขึ้นก่อนหน้านี้หลายวันแล้วโดยการสีข้าวเหนียวหามะพร้าวและตัดไม้ไผ่เตรียมไว้ทำกระบอกข้าวหลาม วันแรมเจ็ดค่ำทุกครัวเรือนก็จะเผาข้าวหลามกันตั้งแต่เช้ายันเย็นใครผ่านเข้าไปในชุมชนแถบนี้ในวันนี้ก็จะเห็นราวเผาข้าวหลามและกลุ่มควันไฟขโมงที่ลานบ้านของทุกบ้าน สมาชิกของครอบครัวจะยืนล้อมราวข้าวหลามช่วยกันกลับกระบอกข้าวหลามเพื่อให้ถูกไฟอย่างทั่วถึง การทำกิจกรรมดังกล่าวคนในครอบครัวจะช่วยกันอย่างตั้งใจเพราะในวันนี้เป็นวันที่พวกเขารอคอยแม้ในระยะหลังๆจะมีลูกๆของบางครอบครัวออกไปทำงานหรือแต่งงานมีครอบครัวอยู่ภายนอกชุมชนบ้างแต่ทุกคนจะกลับมา อย่างน้อยพวกเขาก็กลับมาช่วยพ่อแม่เผาข้าวหลาม ในช่วงของการเตรียมการเพื่องานบุญนี้ เพื่อนบ้านจะแบ่งปันสิ่งของและช่วยเหลือแรงงานกันตามสมควร ใครมีมะพร้าว ข้าวเหนียว ก็จะแบ่งปันให้เพื่อนบ้านที่ขาดแคลน ใครไม่มีไม้ไผ่ทำกระบอกข้าวหลาม ก็จะไปขอหรือตัดหาจากบ้านใกล้เรือนเคียง
จะไม่ได้เล็กกันก็ทำใจเองกันเลยแกไม่ใจกันกับเผื่อนายเลยอย่างที่เปล่าไปห้าปากปูนตรงนี้ทางอากูแต่ถึงไม่กล้าเอามาร่องเตรียมพร้อมตั้งเรียวันถึงมาไปห้ามใกล้เลยตัดกันแบบเหมือนกับบาดลง <laughs> มีปีน
หากนับตั้งแต่วันเตรียมการจนถึงวันทำบุญ ประเพณีเดือนสามหลามเหนียว คือพื้นที่ของการสร้างความทรงจำร่วมกันของคนจำนวนมาก ทั้งคนในครอบครัว ในชุมชน และระหว่างชุมชน เชื่อมกันทั้งโดยการใช้ฐานทรัพยากรร่วมกัน ความศรัทธาในแรงบุญ และความเคารพนับถือในพระรัตนทัชมุนี และท้ายสุดคือความทรงจำร่วมกัน บนพื้นที่ความสัมพันธ์ที่วัดสวนป่า และประเพณีแห่งการแบ่งปัน ในที่สุดกาลเวลาซึ่งเดินลิ่วไม่เหลียวหลัง ก็นำพาประเพณีเดือนสามหลามเหนียว มาเผชิญหน้ากับการพัฒนาเพื่อความทันสมัย อันก่อให้เกิดเงื่อนไขหลายประการ ที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของประเพณี ซึ่งเริ่มเห็นได้ชัดเจนตั้งแต่ทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยสิบ เป็นต้นมา ประการแรก ในห้วงเวลาดังกล่าว คนในชุมชนได้ออกไปตั้งหลักแหล่งอยู่ภายนอกมากขึ้น ทั้งออกไปทำงาน ออกไปเรียนต่อ และออกไปแต่งงานกับคนต่างหมู่บ้าน คนกลุ่มนี้ในช่วงหลังๆ มักหายหน้าหายตาไปจากพื้นที่ของประเพณี เพราะเวลานัดหมายไม่ตรงกับวันหยุดงาน ขณะที่บางส่วนอาจยุ่งอยู่กับภารกิจประจำวันแบบใหม่ ประการที่สอง การเกิดขึ้นของถนนท่าศาลานครศรีธรรมราช เมื่อปลายทศวรรษที่ สองพันห้าร้อยสิบ ซึ่งปัจจุบันคือสายที่ตัดผ่านหน้าสนามบินไปถึงสี่แยกเบญจมราชูทิศ ทำให้ทุ่งนาที่เป็นพื้นที่ต่อเนื่องกับวัดสวนป่าหายไป เพราะบริษัทผู้รับเหมาเข้าไปซื้อดินนำไปทำถนน และเมื่อขุดลึกลงไปก็พบอีกว่า ข้างล่างเป็นทรายที่เหมาะแก่การใช้ก่อสร้าง บริษัทผู้สัมปทานขายทรายจึงเข้าไปดำเนินการต่อ พื้นที่นารอบๆวัดสวนป่าจึงกลายเป็นหลุมทองของนักธุรกิจ ซึ่งขุดตักจนแต่ละหลุมกลายเป็นบึงใหญ่ที่ลึกถึง ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร พื้นนากว้างใหญ่ที่ชาวบ้านเคยเดินลัดเลาะมาวัดสวนป่ากลายเป็นบึงน้ำขนาดมหึมา ยิ่งในช่วงฤดูฝนก็ยิ่งไม่ต่างไปจากทะเลที่กว้างไกลสุดลูกหูลูกตา ปัจจุบันการขุดทรายยังดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่อง ชาวบ้านหลายรายจากหลายชุมชนจึงเหมือนถูกตัดขาดจากพื้นที่ประเพณี ประการที่สามในยุคของการพัฒนาถนนนอกจากถนนสายท่าศาลานครศรีธรรมราชยังมีถนนก้างปลาที่เชื่อมต่อหมู่บ้านเข้ากับถนนสายหลักอีกหลายสาย ถนนเหล่านั้นคือพื้นฐานของความสะดวกรวดเร็วในการสัญจรโดยรถจักรยานยนต์และรถยนต์ส่วนตัว ชาวบ้านจึงไม่จำเป็นต้องมาค้างคืนที่วัดสวนป่าในคืนแรมเจ็ดค่ำเดือนสามอีกต่อไป การหายไปของกิจกรรมในคืนดังกล่าวทำให้ความหมายของพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์และพื้นที่การพบปะกันลดพลังลงไปอย่างมาก การลดลงของพลังแห่งความเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์และพื้นที่แห่งการพบปะกันดังกล่าว นอกจากจะทำให้วัดและกลุ่มคนจำนวนหนึ่งหายไปจากพื้นที่ประเพณีแล้ว คนรุ่นใหม่ที่เติบโตตามมาก็มองไม่เห็นความขลังและความจริงจังของประเพณี ทำให้ขาดแรงจูงใจที่จะดึงพวกเขาเข้าไปทำความเข้าใจทั้งความหมายและแนวทางเพื่อการสืบทอดต่อไป หากมองว่าผืนนาที่กลายเป็นบึงน้ำขนาดมหึมาคือสัญลักษณ์ของการพัฒนากระแสหลักที่เข้ามาเบียดขับให้ประเพณีเดือนสามหลามเหนียวหล่นหายไปจากเวทีแห่งสังคม ก็กล่าวได้ว่าเป็นการเบียดขับที่ทรงพลังเป็นอย่างยิ่ง เพราะไม่เพียงสกัดกั้นการเดินทางเข้ามาร่วมประเพณีของผู้คนโดยตรงเท่านั้นแต่ยังเกินเลยไปถึงการออกเอกสารสิทธิ์ทับที่วัดสวนป่าอีกด้วย แต่เดิมวัดสวนป่ามีพื้นที่ไม่น้อยกว่าหกไร่ปัจจุบันเหลืออยู่เพียงสองไร่ในลักษณะเป็นเกาะเล็กๆที่ถูกปล่อยให้โดดเดี่ยวอ้างว้างอยู่กลางวงล้อมของหลุมดินที่อึกทึกและหยาบกระด้าง ไม่เพียงแต่รูปลักษณ์ทางกายภาพเท่านั้นที่ถูกเบียดขับอย่างไม่ใยดีแต่รูปลักษณ์แห่งรสนิยมของคนรุ่นใหม่ก็ยังช่วยกันผลักไสประเพณีเดือนสามหลามเหนียวอย่างไม่แยแสอีกด้วย ในคืนวันแรมเจ็ดค่ำเดือนสามที่วัดสวนป่านอกจากจะสูญเสียความหมายของพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์และความสัมพันธ์แบบเดิมแล้วคืนดังกล่าวยังถูกแทนที่ด้วยวงสตริงและการเต้นแบบสุดเหวี่ยงของวัยรุ่นนับร้อยนับตั้งแต่หัวค่ำจนค่อนรุ่งขณะที่โรงหนังตะลุงกลับมีคนนั่งเป็นเพื่อนในหนังเพียงสองคน วันแรมแปดค่ำเดือนสามที่วัดสวนป่ายังคงมีการทำบุญ วัดต่างๆและชาวบ้านยังเดินทางมาร่วมประเพณีแม้จะลดจำนวนลงไปมากก็ตาม พระผู้ใหญ่จากในเมืองยังคงมาร่วมเพราะเชื่อว่าท่านม่วงได้ออกปากนิมนต์ไว้ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือผู้ที่มาร่วมงานส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุซึ่งดูเหมือนจะมาร่วมทำบุญอย่างเงียบเหงา ประเพณีที่ท่านเหล่านั้นเคยเห็นและเคยร่วมมาแต่อดีตได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว การมาในวันนี้จึงเหลือเพียงความตั้งใจที่จะนำข้าวหลามมาทำบุญให้แก่วัดต่างๆอย่างที่เคยทำมาเท่านั้น แม้ว่าชื่อวัดจะเหลือเพียงป้ายกระดาษเล็กๆที่ปักเรียงไว้ข้างเสื่อขนาดไม่ยาวนัก และแม้ว่าเสื่อที่รองรับของทำบุญจะปูลาดอย่างลวกๆอยู่บนพื้นดินก็ตาม ผู้สูงอายุหลายท่านแสดงความคิดเห็นตรงกันว่าประเพณีเดือนสามหลามเหนียวไม่ศักดิ์สิทธิ์และไม่สามารถสร้างปีติได้เช่นเดิมอีกแล้วที่ท่านยังมาร่วมเพราะเป็นสิ่งที่ซึมซับอยู่ในวิญญาณ ท่านไม่ได้มาเพราะพลังของประเพณีในวันนี้แต่ท่านมาเพราะนึกถึงพ่อแม่นึกถึงคนรุ่นก่อนนึกถึงท่านม่วงและนึกถึงบรรยากาศในอดีต ประเพณีเดือนสามหลามเหนียวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเหมือนสัดส่วนของลมหายใจที่ยังเหลืออยู่
ก็พอแม่ตัวยาตาตัวใหญ่พอมาแต่โยมันเลี้ยวไปไหม นี่คนเนี่ยผมรับรองนี่แกแกมาอยู่นะ สักเสียต่างๆกว่าคนไม่ได้
อย่างไรก็ตามหากมองในมุมของความผูกพันและความพยายามที่จะปกป้องประเพณีนี้เอาไว้ในวันแรมเจ็ดค่ำที่ชุมชนบ้านน้ำแคบก็ยังเห็นกลุ่มคนที่เผาข้าวหลามและควันไฟที่ขโมงอยู่เหนือราวข้าวหลาม แม้จะมีครัวเรือนจำนวนไม่น้อยที่เปลี่ยนจากการทำเป็นการซื้อข้าวหลามให้พ่อแม่ไปทำบุญแล้วก็ตาม การพยายามเผาข้าวหลามของผู้เฒ่าผู้แก่ตามประเพณีดั้งเดิมของชุมชนจึงเป็นเหมือนเสียงที่พยายามสื่อความหมายว่า ประเพณีเดือนสามหลามเหนียวคือตัวตนของคนในชุมชนแถบนี้ หากถูกเบียดขับให้หลุดหายไปก็เหมือนสายใยที่เคยร้อยรัดชุมชนและถักทอความสัมพันธ์จากอดีตมาสู่ปัจจุบันจะขาดหายไปด้วย วันนี้ประเพณีเดือนสามหลามเหนียวยังคงมีอยู่แต่ไม่ต่างไปจากชีพจรของร่างชราที่รอวันแตกดับ หากใครยังคาดหวังให้ประเพณีนี้กลับมามีความหมายแก่ชุมชนในเชิงพลังสร้างสรรค์อีกครั้ง คงมีเพียงคำถามที่เป็นเหมือนเสียงปรับทุกข์ว่า ความหวังนั้นจะเริ่มต้นโดยวิธีใดและใครบ้างที่จะช่วยเติมแต้มความหวังนั้น
นี่กี่ทำนี่คือวัฒนธรรมจริงๆแล้วอนุรักษ์สิ่งของที่มีอยู่ปัจจุบันนี้แล้วทำได้ทุกปี และพอทำรับประชาชนซึ่งแตกมาจากคลิปครัว มาทำแบบสักสองสามทั้งนี่ ยังได้ทำแล้ว
เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมคงได้ทราบกันแล้วนะคะว่าประเพณีเดือนสามหลามเหนียวมีความเป็นมาอย่างไร เปลี่ยนแปลงมาอย่างไรและมีความสำคัญอย่างไร ดิฉันเข้าใจว่าประเพณีลักษณะคล้ายกันนี้ก็คงจะมีเกือบทุกพื้นที่และปัญหาในเชิงความคิดก็คงจะคล้ายกัน คือเราจะคิดอ่านอย่างไรกับประเพณีที่ยังหลงเหลืออยู่
เราได้ใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะครับ ทีมยุววิจัยโรงเรียนวัดโทเอกต้องขอลาไปก่อน หากท่านสนใจภาพยนตร์ชุดยุววิจัยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นภาคใต้ ยังมีอีกหลายเรื่องให้ท่านติดตามชมนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ